สวัสดีค่ะ ครูจอย Business Expert นะคะ พอดแคสต์นี้นะคะจะจะมาแบ่งปันข้อคิดคำคมดีๆนะคะ ประโยคเด็ดนะคะ จากคนสำเร็จค่ะ คุณลองฟังดูนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบประโยคไหนมากที่สุดนะคะ ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์หน่อยนะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ประโยคแรกค่ะ เขาบอกว่า จงเอาตัวออกห่างจากคนที่คุณไม่ได้อยากจะเป็นเหมือนเขาค่ะ อ่า ประโยคนี้นะคะ ก็มีความหมายว่าให้เราอะค่ะ แวดล้อมตัวเองด้วยคนที่เราอยากจะเป็นค่ะ เราอยู่ใกล้ใครเราก็จะเป็นเหมือนคนคนนั้นค่ะ เราจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่อยู่รอบตัวเรานะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองดูว่าวันวันหนึ่งคุณใช้เวลากับคนแบบไหนมากที่สุด คุณก็มีแนวโน้มว่าคุณจะเป็นเหมือนเขาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเป็นแบบไหน ไม่ชอบคนไหนก็ไม่ต้องไปอยู่ใกล้เขานะคะอ่ะทีนี้ต่อมานะคะ ประโยคที่สองเนี่ยเขาบอกว่า วิธีการเดียวค่ะ ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ในชีวิต นั่นก็คือคุณจะต้องมีสามสิ่งนี้ค่ะ ความอดทน ความสม่ำเสมอ และสุดท้ายคือวินัยค่ะ อันนี้คือแบบชัดเจนมากๆนะคะ มันคือหัวใจที่สำคัญมากๆค่ะ ที่ถ้าหากคุณไม่มีสามสิ่งนี้นะ ความสำเร็จค่ะ มันจะอยู่ไกลตัวมากๆเลยนะคะ จำเอาไว้ค่ะ ความอดทน ความสม่ำเสมอ และความมีวินัยนะคะ ต่อมานะคะ คำคมที่สามก็คือว่า ทักษะที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตนะคะ นั่นก็คือการที่เราอะค่ะ เรียนรู้ที่จะทำบางสิ่ง เมื่อเรารู้สึกไม่อยากจะทำค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะสามารถทำเรื่องง่ายๆได้ คือถ้าอะไรมันง่ายอะ เราสามารถลงมือทำหรือว่าตัดสินใจทำได้ทันที แต่คนส่วนมากค่ะ พอเจอเรื่องยากๆ ก็จะสตันค่ะ ก็จะถอยออกมาก่อน ก็จะหยุดดูก่อน เพราะฉะนั้นทักษะที่คุณจะต้องฝึกค่ะ คือทักษะการทำเรื่องที่เรารู้สึกอึดอัด ทำสิ่งที่เรารู้สึกมันยาก รู้สึกท้าทายค่ะ ลองเอาอันนี้ไปใช้ดูนะคะ ต่อไปข้อคิดที่สี่นะคะ เขาบอกว่า ความกังวลของเราเนี่ย มันไม่ได้มาจากความคิดถึงอนาคตหรอก แต่มันมาจากความต้องการที่จะควบคุมมันต่างหาก เพราะฉะนั้นถ้าหากวันนี้คุณเริ่มรู้สึกกังวลถึงอนาคตนะคะ ลองคิดให้ดีๆค่ะว่าไอ้ที่คุณกำลังกังวลอยู่อะ มันคือการที่คุณกำลังแบบพยายามอยากให้อนาคตอะมันเป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า นั่นแหละค่ะ มันคือการที่เรากำลังพยายามที่จะไปควบคุมมัน และมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ถ้าหากคุณเลิกที่จะรู้สึกอยากควบคุมอะไร หรืออยากให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการเนี่ย คุณก็จะเลิกกังวลได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคที่ห้านะคะ นั่นก็คือ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยค่ะ พวกเราเนี่ยส่วนใหญ่เนาะ เราก็จะรักตัวเองอะค่ะ มากกว่าที่จะรักคนอื่น แต่ เรามักที่จะแคร์ความเห็นหรือความคิดของคนอื่น มากกว่าของตัวเองค่ะ ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ เจอเยอะเลยค่ะ จอยเจอเยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ คือเราอะถามหัวใจตัวเองให้มากค่ะ มากกว่าถามคนอื่น เท่านี้คุณมัวแต่ถามคนอื่นค่ะ คุณถาม สิบ คน คุณได้คำตอบ สิบ คำตอบค่ะ คุณสุดท้ายคุณจะไม่ได้รับคำตอบใดๆทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นคำตอบที่ดีที่สุดคือคำตอบในหัวใจของคุณเองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคที่หกก็คือ ในทุกๆวันนะคะ สิ่งที่คุณเลือก สิ่งที่คุณคิด หรือว่าสิ่งที่คุณทำค่ะ สุดท้ายค่ะ มันจะกลายไปเป็นคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ คุณคิดอะไรอยู่ คุณเลือกอะไรอยู่ คุณทำอะไรอยู่ นั่นแหละค่ะ คือการที่คุณกำลังเลือกชีวิตของตัวคุณเอง นะคะ อ่ะ ทีนี้ต่อไปประโยคที่เจ็ดก็คือ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดนะคะ มันมักจะมา จากการที่เราอะไม่ได้ตัดสินใจค่ะ มากกว่าที่มาจากการตัดสินใจผิด คนเรามักที่จะกลัวการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นคุณมักที่จะสูญเสียอะไรบางอย่างหลายๆอย่าง โอกาสในชีวิตค่ะ ไปเพราะคุณไม่ยอมที่จะตัดสินใจ เราไม่ได้ต้องสูญเสียจากการตัดสินใจผิดนะ แต่เรามักจะสูญเสียจากการไม่ตัดสินใจนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่ากลัวที่จะตัดสินใจค่ะ ถ้าหากมันผิดพลาดเราก็แค่ยอมรับแล้วก็แก้ไข แล้วก็ปรับปรุงค่ะ แล้วมันก็จะทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้นด้วยนะคะ แต่การไม่ตัดสินใจมันจะทำให้เราไม่ได้อะไรเลยค่ะในชีวิต อ่ะ ทีนี้นะคะ ประโยคที่แปดนั่นก็คือว่า อย่ารอค่ะ มันไม่เคยมีเวลาที่เหมาะสม ถ้าหากวันนี้คุณกำลังรอเวลาที่เหมาะ เวลาที่ดีที่สุดค่ะ มันไม่มีค่ะ เวลาเอาจริง เวลาที่ดีที่สุดคือเวลานี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ ตอนนี้ค่ะ มันไม่มีเวลาไหนที่จะดีไปกว่า วินาทีนี้อีกต่อไปแล้วค่ะ และประโยคสุดท้ายนั่นก็คือ มันไม่มีประโยชน์อะไรที่คุณจะคิดว่าเดี๋ยวค่อยเริ่มปีหน้าอีกสองปีหน้าหรือเอาไว้ก่อน เพราะเมื่อมันถึงเวลานั้นจริงๆค่ะ คุณก็จะรู้สึกเลยว่าคุณจะปรารถนาที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ ตอนนี้ เพราะฉะนั้น รออะไรคะ รีบไปลงมือทำ คิดอะไรอยากที่จะทำอะไรนะคะ ลงมือทำเลยนะ อ่ะ แล้วก็สำหรับพอดแคสต์วันนี้ แล้วก็คำคมข้อคิดทั้งหมดนะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก Entrepreneurship Coach นะคะ ก็จะก็แปลออกมาให้เนอะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ลองพิมพ์มาบอกด้วยนะคะ วันหลังจะได้มาเล่าให้ฟังอีก วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ ในช่วงท้ายนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะ สนใจที่จะเรียนรู้หรือว่าฟังคลิป special นะคะ คลิปพิเศษนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกนะคะ เพื่อเป็น member พิเศษสำหรับช่องสอนสร้างธุรกิจด้วยออนไลน์ by ครูจอยนะคะ ใน special คลิปเหล่านี้ก็จะมีทั้งเรื่องของ mindset ที่พิเศษมากกว่าคลิปทั่วไป แล้วก็จะมีในเรื่องของการสร้างธุรกิจในออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าหากวันนี้คุณเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าที่อยากจะเข้ามาอยู่ในออนไลน์ค่ะ ถ้าคุณสมัครเป็นสมาชิก เราจะมีเนื้อหาพิเศษที่จะช่วยให้คุณสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของการทำธุรกิจในออนไลน์นะคะ วิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากเลยค่ะ กดเข้าไปที่คำว่าสมัครนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรากดคำว่าสมัครเลยค่ะ ตัวสีฟ้าๆนะคะ แล้วระบบค่ะก็จะพาเราไปที่ขั้นตอนของการชำระเงินนะคะ ก็ให้เราไปกดเลือกตรงคำว่าวีซ่าเมื่อกี้ของจะเป็นบัตรเครดิตเนอะ แต่ละพอเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ เราจะเลือกได้ค่ะว่าเราจะชำระเงินด้วยวิธีการไหนนะคะ คุณก็สามารถเลือกวิธีการที่เราชำระสะดวกนะคะ แล้วก็กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เท่านี้ก็สามารถเป็นสมาชิกได้แล้วค่ะ